ผักงามหรือยังยังเลยครับต้องใช้เวลาสักหน่อยนะป้าปิ๊บนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รู้ดี อย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าผิวปากยังไง ทำไม่ได้ ผิวปากไม่เป็นจริงๆครับฮัลโหลสวัสดีกระชายแคท มันผิวแล้วมัน ผมเคยพยายามผิวปากแล้วทุกคนบอกว่ามันเหมือนแบบบิ้วให้เด็กแบบฉี่อะครับมันตอนเด็กๆเวลาบิ้วเด็กฉี่ต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะแล้วแต่คนแต่ผมเจอมาอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าเสียงผิวปากผมมันแบบบิ้วให้เด็กฉี่อะผมก็เลยแบบเออมันไม่รู้ว่าแบบแบบไหนถึงเรียกว่าแบบ ผิวปากที่แท้จริง ผมทำออกมามันได้แค่แบบ เสือไม่ออกแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้ว มันคือผิวปากใช่ไหมแบบนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่เว่ครับลองเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทำได้ เอาจริงไม่ได้ซีเรียสนะแค่ แค่แบบเออนึกขึ้นได้เฉยว่าตัวเองแบบผิวปากไม่ได้ สวัสดีค่ะพี่คชายายนุ่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ ใน วันที่เขาต้องไป วันนี้เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสบายดีกันไหมพิมพ์มา พิมพ์มาบอกกันหน่อยครับเอาจริงๆทุกคนที่เข้ามาดูพิมพ์เข้ามาคุยกับผมได้เยอะๆเลยนะเพราะ พอพูดไม่เก่งอ่ะผมจะเป็นคนที่แบบ จะบอกยังไงดีอ่ะ ถ้าแบบได้เห็นแบบมีคอมเมนต์คอยโต้ตอบอย่างเงี้ยมันจะแบบผมรู้สึกว่ามันน่าจะ smooth ขึ้นหรืออะไรขึ้นเงี้ยครับเพราะว่าส่วนตัวพูดคนเดียว ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ สบายดีช่วงนี้เหนื่อยมากเลยค่ะหาเวลาพักผ่อนด้วยนะฮะงานเยอะมากเลยจ้า โอ้โอ้เต็มเต็มมาเต็มมาเต็มเราโดนคุณตี้ <laughs> สวัสดีพี่อาร์ต วันนี้นอกจากคิดถึงก็พอโอเค พี เอ็ม สองจุดห้า สูงอ๋อระวังนะครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากจริงๆถ้าออกข้างนอกก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันด้วยนะครับอลิชอบกินเบคอน อยากหล่อแบบพี่กระชาครับ เฮ้ย แบบนี้น่ะมันไม่มีใครเลียนแบบได้หรอกนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาวันนี้จริงๆไม่ค่อยดีแต่ช่างมันช่างมันครับมันผ่านมาแล้วครับมันผ่านมาแล้วมันคืออดีตไปแล้วก็ โฟกัสกับปัจจุบันดีกว่า พักผ่อนแล้วตอนนี้กลางคืนแล้วครับไม่ซีเรียสแล้ว เครื่องฟอกอากาศขายดีมาก ตั้งแคมป์บ้านสระครับว้าวเจ๋ง ติดตามตั้งแต่สมัยพี่ผมละ หง ติดตามตั้งแต่สมัยผมลากไซเลยเหรอว้าว โอ้ น่าจะสิบปีนะ <laughs> สมัยนานแหละ ขอข้ออ้างประชุมพรุ่งนี้หน่อยค่ะอยากกลับไปนอน ไม่ได้นะเราต้องเอาจริงๆเราต้องรับผิดชอบงานที่แบบเออ เออเราได้รับมอบหมายนะ แต่ถ้ามันไปไม่ไหวแบบเพราะฝุ่นมันเยอะจริงๆก่อนหน้านั้นเราแบบเจอฝุ่นเยอะจริงๆอย่างเงี้ยมันก็ควรจะพักเว้ยเพราะว่ามันเป็นอันตรายจริงๆเรื่องฝุ่นน่ะ สวัสดีครับสวัสดีคุณแป้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สมัยชื่อน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งอุ้ยตายเฮ้ย <laughs> ว้าว แสดงว่าของจริง สมัยยังตามล่าความฝัน ขอบคุณนะฮะขอบคุณสำหรับดอกไม้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับขอบคุณครับ หมดแล้วเหรอสามเจ็ดคนวันนี้เล่ากันหมดแล้วเหรอว่าทำอะไรมาบ้าง เล่าให้ฟังได้นะครับ จะได้มีเรื่องแบบคุยกัน หรือถามก็ได้นะชิวๆเลย โอ้โหคิดถึงของกินในบ้านในเอฟไหมคะนานมากเลยครับ เอาจริงๆถ้าถามถ้าแบบ ถามตรงประเด็นตอบตรงประเด็นว่าคิดถึงของกินในบ้านในเอฟไหมผมไม่ได้คิดถึงของกินในบ้านในเอฟนะครับผมว่าบรรยากาศอย่างอื่นมันน่าคิดถึงมากกว่า เล่าเลย <laughs> ไม่ใช่เป่าผมในตำนานเดียว เสื้อลายใครนะลืมชื่ออิซึกิครับผม เขาคือนักแสดงฮ่องกงใช่ไหมนะผมจำชื่อไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะเขาชื่ออะไรนะ นี่ไง อยากรู้ไปอีกผมลืมไปแล้วอ่ะผมเคยเห็นเขาในหนังฮ่องกง ไม่รู้จักแป๊บนึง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 ขอขอ คนอื่นไม่อินไม่เป็นไรผมอินผมขอหาแป๊บนึง ชื่ออะไรนะนักแสดง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้ปินพิมพ์ให้ <laughs> เขาชื่ออะไรนะเขาในนี้เขียนว่าแชปแมนทู ผมเคยเห็นเขาในหนังฮ่องกง เมื่อนานแล้วครับ ชอบความตั้งใจหาคำตอบ ได้มาเที่ยวโคราชบ้างไหมอ๋อเข้าใจแล้วนี่คือพี่แป้งโคราชใช่ไหมสบายดีใช่ไหมครับ ไม่เจอนานมากมีโอกาสได้ไปโคราชครับแต่มันก็ไม่เชิง เชิงไปเที่ยวไหมนะผมไปเยี่ยมญาติครับไปหาอาแปะที่โคราชนะครับ แต่ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยว ที่ไหนแบบเยอะแยะมากมายนะ ขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณนะฮะ ไปโคราชอย่าลืมซื้อกุนเชียงมาฝากเฮ้ยแต่กุนเชียงโคราชผม ผมจะบอกไงดีกุนเชียงโคราชอร่อยจริงนะเว้ยมันมีเจ้าประจำอ่ะ ไม่เจอนานมาก คุณเอมมี่สวัสดีครับ ใช่ผมจำได้ว่า กินตอนตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ทอดน้ำมันหรือทอดน้ำกินทั้งสองแบบครับทอดน้ำมันถามว่าอร่อยไหมอร่อยอยู่แล้วครับแต่บางครั้งแบบเราก็ทอดน้ำบ้างอะไรอย่างนี้ครับเปลี่ยนรสชาติ คิดถึงเสียงพี่คชาตอนร้องเพลงขอบคุณนะครับพี่คชาหน้าใสมากฟิลเตอร์ขอบคุณครับ เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงๆผมจำชื่อแบรนด์ไม่ได้จำไม่ได้อะไรปึงๆสักอย่างอะ แล้วกินกับข้าวต้มครับ The best เลย ขนมป้าวันพรุ่งนี้วันเกิดหนู ขอให้มีความสุขมากๆนะขนมสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีสติในทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ตามนั้น ปึงหงีเสียงใช่ใช่ใช่เจ้านี้ครับอร่อยมาก ผมชอบ กินกับข้าวต้มก็อร่อยยำกุนเชียงก็อร่อยข้าวผัดกุนเชียงก็ดี <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับพิมพ์คุยกันได้นะอยากถามผมเรื่องอะไรหรือจะชวนคุยเรื่องอะไรนะครับผมถ้านึกออกผมจะพยายาม ลองดู ปีนี้ถ้ามีมีตวันเกิดจะยอมลางานไปอ่าคิดว่ามีครับ คิดว่ามีคิดว่ามี ยังไงก็น่าจะต้องมีครับ เพราะว่า นานทีปีหนเจอแฟนๆก็โอเคนะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคุณลูกหมู ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้สบายดีครับผมว่า โดยรวมนะก็เรียกว่าสบายดีครับมีความสุขดี ลาล่วงหน้าเลยเราจะจัดที่ร้านซักผ้าบ้าบอที่อื่นไม่ใช่ตรงนั้น มันไม่พอสิ Feel good พี่ปุ้ยสวัสดีจ้าปุ้ยวาไรตี้โวคอล ขึ้นตอนขึ้นทันเดอร์โดมครั้งแรกตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแหละมันเวทีใหญ่อะ สำหรับคนอื่นยังไงไม่รู้นะแต่สำหรับผมเวลาได้ขึ้นทันเดอร์โดมผมเนี่ยแบบว้าวเจ๋งมากเลย ปีนี้ยอมลางานให้ก็ได้ ใช้คำว่ายอมลาใช้คำว่าให้ก็ได้เหรอ ฉันว่าเธอไม่มีสิทธิ์เลือกนะ คุณอินทิราบอกว่าสุดหล่อร้องเพลงหน่อยใจเย็นนะจ๊ะยังไม่ร้องได้ไหมอะ นึกถึงงานมีที่มีเล่นเกมไปเหยียบลูกโป่งประชาว้าวนานอยู่เหมือนกันนะ หนมมันเลือกผู้ชายก่อนพี่ตลอดพี่จะเอาอะไรก็เข้าใจได้ครับ เรามันเดินทางมาเกือบสิบสามปีแล้วเนาะมัน จะไปสู้เด็กใหม่ๆได้ยังไงนะหนมเนาะ <laughs> อยากเจอแล้วนัดก่อนไหมเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวว่ากันนะ <laughs> กินน้ำอะไรน้ำเปล่าครับผม ป้ากับแฟนแทนกันไม่ได้น่าเกลียดจริง หม่ำข้าวไปอ่านเม้นไปเพลินดีใช่ไหมก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าเอาจริงๆเวลามาไลฟ์เนี่ยแล้วแบบ ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะผมแบบนึกไม่ออกอะว่าแบบจะต้องคุยอะไรต่อ วันลามีต้องจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าวะ อูยะ ลูกๆนอนแล้วเหรอคะ น่าจะยังครับน่าจะอยู่แถวนี้พี่นิน ซานซ่าปกติแต่เมื่อแต่เมื่อคืนเว้ยกับเมื่อเช้ามืดผมรู้สึกว่าปินงอนผมอะคริสปินอะ เพราะปกติในห้องนอนใช่ไหมผมจะแง้มประตูไว้ว้าวขอบคุณครับปินจะเดินไปเดินมาเข้าออกเข้าออกเพราะกลางคืนปินจะไม่นอนแต่เมื่อคืนน่ะประตูผมแบบ มันไม่ถูกขยับเลยอะคือปินไม่เข้ามาเลยผมก็นึกว่าแบบคริสปินงอนผมหรือเปล่างอนเรื่องอะไรวะอย่างนี้ แล้วพอมาตอนกลางวันก็แบบไม่ลงมาเจอเลยหนีไปนอนในแบบที่ของตัวเอง งอนอะไรไม่รู้เลยครับ แป๊บนึงนะ ตามโจทย์ก่อน เป็น เป็นโค โคโคลูก ไม่มองหน้ากันหน่อยเหรอ <laughs> นิ่งมากหนูงอนอะไรป้าลูกหืม เปียกๆก็ให้กินเมื่อวาน มันไม่อิ่มป้าหน้างอนมาก งอนป้าไม่ให้เล่นคอม ก็หนูซัดงองูซะยาวเลยลูกไม่หนูก็พี่นินน่ะต้องมีใครสักคนแน่เลยไปกดงองูป้ายาวเป็นแถวเลย อืม ป้าจะปล่อยเป็นไม่ได้ยังอ่ะ <laughs> คิดปินเป็นแมวเกมมิ่งโอเคลูกโอเคป้าไม่ควรแล้ว อืม อืมไปไหน ตัวใหญ่มากค่ะ ขนปินนุ่มมากไหมพุงนุ่มมากครับ และขนก็กระจายเต็มบ้านมากด้วย ตอนนี้หกโลครับผม <laughs> ทำความสะอาดยากไหมเอ่อ ไม่ยากเท่าไหร่ครับพอมีเครื่องดูดฝุ่นถ้ากวาดอะยากครับถ้ามีเครื่องดูดฝุ่น ดูดแป๊บเดียวครับ ยังไม่เจ็ดเหรอยังครับ ปินทำน้ำหนักเหรอลูก ซันซ่าน่าจะพอๆกับพี่นินเอ้ยใหญ่กว่าพี่นินหน่อยนึงครับ แต่น้ำหนักใกล้เคียงนะโครงอะใหญ่กว่าแต่แบบน้ำหนักอะพอๆกันขอบคุณครับว้าวครบแล้วเหรอ อ๋อ ลุงเดี่ยวสบายดีครับมาล่าสุดผมไปหาอาคีตมาไปเจอหลานมาก็เจอลุงเดี่ยวด้วยสบายดี <laughs>